เฮ้ย
สวัสดีจ้ะ พวกคุณจะเข้าเมืองกันใช่ไหมจ๊ะ ฉันขอติดรถไปด้วยคนนะจ๊ะ
นี่เธอรถคันนี้ไม่ใช่รถประจำทางนะไม่ใช่อยากจะขึ้นก็ขึ้นได้นะ
อ๋อเหรอจ๊ะ ฉันขอโทษนะจ๊ะ ฉันไม่รู้นะจ๊ะ ฉันเห็นคนในหมู่บ้านถ้าเขาจะเข้าไปในเมืองกัน เขาก็มายืนดักรถแบบนี้กันทุกคนเลยจ้ะ ขอโทษอีกทีนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันลงรถตอนนี้เลยก็ได้จ้ะ
เดี๋ยวก่อน เธอไม่เคยเข้าเมืองใช่ไหม แล้วเธอจะไปไหนล่ะ ชะพูรินรีสอร์ท
ใช่จ้ะ พอดีว่าฉันมีคนรู้จักเขาทำงานอยู่ที่นั่นนะจ๊ะเขาพาฉันไปทำงานด้วย
นี่เธอเธอรู้ไหมว่าคนที่นั่งข้างเธอเนี่ยเขาคือใคร เขาคือ
เมิ่น ไปส่งเธอที่ชะพูรินรีสอร์ท
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ ไปเลยจ้ะ
คุณ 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 ตื่นได้แล้ว ถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอจ๊ะ
ถึงแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ ฉัน ฉันนอนเพลินไปหน่อยนะจ๊ะ
นี่เธอถึงละรีบลงไปได้แล้วไป
จ้ะ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ แปม
ไปฉันจะพาแกไปหาผู้จัดการ
แปมถ้าฉันทำงานที่นี่ฉันจะได้เงินเดือนเท่าไหร่หรอถึงเก้าพันไหม
แกอาจจะได้มากกว่านั้นก็ได้นะ ถ้าแกทำตัวดีๆทำตัวน่ารักน่ารัก ผู้จัดการสั่งให้ทำอะไรแกก็ทำตามที่เขาสั่ง ไปฉันจะพาแกไปหาผู้จัดการ ผู้จัดการคะ นี่แม่บ้านที่ฉันแนะนำ
สวัสดีจ้ะ
หน้าตาดี ผิวพรรณดี ฉันชอบ
<laughs> สัมภาษณ์เฉยๆก็ได้จ้ะไม่เห็นต้องจับมือเลย
นี่เธอ เธอเป็นใคร ฉันเป็นใคร วันนี้ฉันจะไม่รับเธอเข้าทำงานก็ได้นะ
ผู้จัดการคะ ผู้จัดการคะ ยายดาวมันมาจากบ้านนอกยังใส่ซื่อแถมยังบริสุทธิ์อีกนะคะผู้จัดการเราค่อยๆคุยกับมันใจเย็นๆแล้ววันหลังอ่ะผู้จัดการค่อยเคลมมันก็ได้
คุณ คุณคะ ฉันช่วยจ้ะ ค่อยๆลงนะจ๊ะ ระวังจ้ะ นี่จ้ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ ค่อยๆเดินนะจ๊ะ
นี่ยายดาว แกจะไปช่วยมันทำไมดูจากสภาพมันแล้วอ่ะไม่น่าใช่ลูกค้ารีสอร์ทเรานะ
แปมทำไมเธอพูดแบบนั้นล่ะทุกคนที่เข้ามาในรีสอร์ทอ่ะก็เป็นลูกค้าทั้งนั้นไม่ใช่หรอ
ดูจากสภาพการแต่งตัวของมันแล้วเนี่ย ไม่น่าจะมีเงินเข้ามาพักในรีสอร์ทได้นะ
ทำไมผู้จัดการพูดแบบนั้นล่ะจ๊ะ ทุกคนที่เข้ามาในรีสอร์ทนี้อะเราต้องต้อนรับอย่างเท่าเทียมกันไม่ใช่เหรอจ๊ะ
นี่เธอกล้าสั่งสอนฉันเหรอ เธอรู้ไหม ว่าฉันเป็นผู้จัดการ ไม่มีใครกล้าขัดฉันเพราะที่นี่ ฉันใหญ่ที่สุด
แน่ใจเหรอว่าคุณใหญ่ที่สุด
คุณนั่นเองอะ
สวัสดีครับบอส
เมื่อกี้คุณบอกว่าใครใหญ่ที่สุดนะ
บอสครับ บอสเป็นเจ้าของที่นี่บอสใหญ่ที่สุดครับ ผมเป็นแค่ผู้จัดการ ผมไม่บังอาจครับ
คนที่ฉันขึ้นรถมาด้วยเขาคือเจ้าของรีสอร์ทนี้เหรอ ซวยละอดได้ทำงานที่นี่แน่ยายดาวเอ้ย
ผู้หญิงคนนี้พูดถูกนะ ทุกคนที่เข้ามาในรีสอร์ทของเรา เราก็ต้องต้อนรับอย่างเท่าเทียมกัน
ครับบอส
ผู้หญิงคนนี้มาสมัครงานที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตกลงฉันรับเธอเข้าทำงาน ในตำแหน่งพนักงานต้อนรับ
พนักงานต้อนรับ ขอบคุณมากนะจ๊ะ
นี่ยายดาว เกือบซวยแล้วไหมล่ะแก ไป ฉันจะพาแกไปเปลี่ยนชุด อ่ะ ดื่มกาแฟก่อนสิแก วันนี้แกต้องเข้างานกะดึก ฉันกลัวแกง่วงอ่ะ
ขอบใจมากนะจ๊ะแปม ก็มีแต่เธอนี่แหละที่หวังดีกับฉัน
ไม่เป็นไรหรอกนะคนบ้านเดียวกัน มีอะไรช่วยได้ก็ช่วยช่วยกันไป แล้วต่อไปนี้เธอต้องพูดคำว่าค่ะ ไม่ใช่จ้ะ คนในเมืองเขาพูดกันแบบนี้
ก็ได้ค่ะ คุณแปม อืม กาแฟที่นี่อร่อยจังเลยนะ
กินอีกสิแก วันนี้แกต้องเข้างานกะดึกนะ กินเยอะๆกินเลย
โอเคนะ แตม เดี๋ยวฉันว่าฉันไปทำงานก่อนดีกว่า
ดาว แกเป็นอะไรหรือเปล่าดาว ดาว
เป็นไงบ้าง
เรียบร้อยค่ะ
เตรียมห้องไว้แล้วใช่ไหม
เตรียมไว้แล้วค่ะ ห้องเดิม แล้วไหนค่าขนมฉันล่ะคะ แกจะมาว่าฉันไม่ได้นะยายดาว ถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่ฉันพาแกมาทำงานก็แล้วกัน
ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้เฮ้ย อีนาตัวนี้หยุดเอาไว้ หยุดนะ
คุณ นี่ คุณเมามาเหรอเนี่ย
หยุดเอาไว้ บอส
คอม เกิดอะไรขึ้น
เออ ผู้หญิงคนนี้แอบดื่มเหล้าจนเมาอะครับผมก็เลยตามเธอมา คือผมกลัวว่าเธอจะเมาไปสร้างความเดือดร้อนให้กับแขกคนอื่นนะครับ ดาว เดี๋ยวผมพาคุณไปพักนะ
ไม่ ฉันไม่ไปกับคุณ ฉันไม่ไป คุณคุณช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย
โอ้ย
ผู้จัดการคะทำไมผู้จัดการถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะคะ แล้วยายดาวล่ะคะ หรือว่าผู้จัดการไม่ได้
เออสิ เจอบอสก็พอดี ตอนนี้บอสพาตัวมันไปแล้ว นี่ ถ้าบอสรู้เรื่องนี้ฉันซวยแน่
ผู้จัดการคะผู้จัดการไม่ต้องห่วงเลยนะคะเดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องนี้เองรับรองนะคะว่าเรื่องนี้ไม่ถึงผู้จัดการแน่นอนค่ะ
ดี ให้มันคุ้มกับค่าจ้างฉันให้เธอหน่อยนะ เธอจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยด้วย
คุณจะไปไหนคะ อยู่กับฉันก่อนได้ไหม
เดี๋ยวก่อนคุณ คุณโดนวางยามาใช่ไหม เดี๋ยวผมช่วยคุณเองเฮ้ย เดี๋ยวก่อนคุณไม่ใช่วิธีนี้ โอ้ย โอ้ย คุณใจเย็นก่อนคุณ นั่งลง หวังว่าน้ำคงจะพอช่วยคุณได้บ้างแหละ ฮัลโหลนะ เดี๋ยวคุณช่วยเอาชุดผมให้ผมเปลี่ยนหน่อยนะที่ห้อง บี หนึ่ง แล้วก็ช่วยซื้อชุดผู้หญิงสวยๆมาให้ด้วย
ได้ค่ะบอส
ฉันอยู่สภาพนี้ได้ไงอ่ะ นี่คุณเป็นถึงเจ้าของรีสอร์ทอะคุณทำแบบนี้กับพนักงานได้ไงอะฮะ
เดี๋ยวก่อนคุณ ใจเย็นๆก่อน คุณรู้ไหม เมื่อคืนคุณปล้ำผม เนี่ย เมื่อวานเธอโดนวางยา
ฉันโดนวางยาเหรอคะ
ใช่ เธอพอจะจำได้ไหม ว่าใครเป็นคนวางยาเธอ
ฉัน ฉันจำได้ว่า แปมเอากาแฟมาให้ฉัน แล้ว แล้วฉันก็กินกาแฟ แล้ว ฉันก็รู้สึกเบลอๆ จากนั้นผู้จัดการก็มาพาตัวฉันไป แล้ว จากนั้นฉันก็จำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ผู้จัดการคองกับแปมเหรอ เมื่อวานผมเป็นคนพาคุณมาที่ห้องนี้เอง แล้ว หลังจากนั้นคุณก็
เออบอสคะฉันขอโทษนะคะฉันขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะบอสอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะฉันอยากทำงานที่นี่ต่ออยู่อะค่ะคือทุกคนที่บ้านรอความหวังจากฉันอยู่ฉันขอโทษจริงๆนะคะบอส
เธอจะไม่ได้ทำงานที่นี่ต่อไป
บอสจะไล่ฉันออกเหรอคะ
ไม่ เมื่อคืนคุณปล้ำผม เท่ากับตอนเนี้ยผมเป็นสามีคุณ แล้วคุณก็เป็นภรรยาเจ้าของรีสอร์ท คุณยังต้องทำงานอีกเหรอ ไปเปลี่ยนชุดได้แล้ว ผมยังมีเรื่องที่ต้องจัดการอีก ไปเข้าไปได้แล้ว ผมขอโทษนะที่ผมต้องโกหกคุณ ถ้าผมไม่ใช้วิธีนี้ คุณคงไม่ปลอดภัยแน่ คนใส่ซื่ออย่างคุณ อยู่ในเมืองนี้คงไม่ทันคนหรอก
บอสเรียกผมมามีอะไรให้รับใช้หรือเปล่าครับ
พวกคุณสองคนก็น่าจะรู้นะ ว่าผมเรียกพวกคุณมาเพราะอะไร
เออ บอสพูดเรื่องอะไรเหรอคะพวกเราสองคนไม่ทราบจริงๆค่ะ
พวกคุณสองคนกล้าวางยาภรรยาผม ผมไม่ปล่อยพวกคุณไว้แน่
ภรรยาบอส
ใช่ คุณดาว คือภรรยาผม ผมได้ส่งผลตรวจร่างกายของคุณดาวและคลิปหลักฐานจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมให้ตำรวจเรียบร้อยแล้ว
บอสครับคือผมผิดไปแล้วอะบอสให้อภัยผมหน่อยนะครับ
บอสคะพวกเราผิดไปแล้วอ่ะ ขอร้องอะค่ะ
ผมไม่ได้ทำอะไรพวกคุณ การกระทำของพวกคุณต่างหากที่ทำร้ายตัวเอง เมิ่น นะ ลากสองคนนี้ไปส่งให้ตำรวจ
ครับบอส
ค่ะบอส
ได้ครับ
มานี่เลยนะ มานี่ มันบอกให้มานี่ไงไป
ขอบคุณมากนะคะบอส ที่ช่วยฉันไว้ค่ะ
ไม่เป็นไร ผมเป็นคนรักความถูกต้อง ผมจะไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในโรงแรมของผมเด็ดขาด ตอนนี้เรื่องของสองคนนั้นผมก็จัดการเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เรื่องของเรา คุณจะรับผิดชอบการกระทำของคุณยังไง คุณไม่รู้ใช่ไหม ว่าคุณจะรับผิดชอบการกระทำของคุณยังไง แต่ผมมีวิธี
วิธีอะไรคะบอส
คุณต้องยอมแต่งงานกับผม
แต่งงานกับบอส
ใช่
มันไม่เหมาะสมมั้งคะ ฉันเป็นแค่คนบ้านนอกคนหนึ่ง ส่วนบอสเป็นถึงเจ้าของโรงแรมอะ เราต่างกันเกินไปค่ะ
ผมก็เป็นคนบ้านนอก ผมไม่ได้รวยมาตั้งแต่เกิด ผมต้องสู้ชีวิตต้องปากกัดตีนถีบกว่าผมจะมีทุกวันนี้ได้
จริงเหรอคะ บอสเป็นคนเก่งมากเลยนะคะ
เลิกเรียกบอสได้แล้ว ต่อไปคุณต้องเรียกผมว่าที่รัก แต่งงานกับผมนะ ที่รัก